สนับสนุนโดย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ข่าวท้องถิ่นกับสำนักข่าว GTV News ประจำวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ พบกับดิฉัน จุฑามาศเพชรอยู่ เรามาเริ่มข่าวแรกกันเลยค่ะ ชลน่านติดตามการเดินหน้า สามสิบ บาทรักษาทุกที่ค่ะ เมื่อวันที่ สิบสี่ มกราคมที่โรงพยาบาลชะอำจังหวัดเพชรบุรี นายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ได้เดินทางไปติดตามการเดินหน้า สามสิบ บาทรักษาทุกที่ ด้วยบัตรประชาชนใบเดียว หลังคิกออฟเมื่อวันที่ เจ็ด มกราคมที่ผ่านมา ว่าเพชรบุรีเป็นหนึ่งในสี่จังหวัดนำร่อง ซึ่งโรงพยาบาลชะอำก็เข้าร่วมโครงการ สิ่งที่เห็นวันนี้คือสร้างความสะดวกสบายและเข้าถึงบริการของผู้มารับบริการ ให้ง่ายและมีคุณภาพมาตรฐาน ใช้บัตรประชาชนใบเดียวมาแสดงตัวตนเข้ารับการรักษาได้เลย โดยผู้ที่แสดงตัวตนตัวเองมี Health ไอ ดี พร้อมแล้วจะง่าย แต่หากเป็นรายใหม่ก็ต้องใช้เวลาในการยืนยันตัวตนเข้าสู่ระบบก่อนให้มี Health ไอ ดี ก่อน ตรงนี้จะเป็นจุดช้า โดยมีนายธีรพลปียานุภาพปลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานปกครอง ร่วมกับนายแพทย์อมรเทพบุญกตัญญู รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเพชรบุรี ผู้อำนวยการโรงพยาบาลชะอำ รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเพชรบุรี ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรชะอำ สาธารณสุขอำเภอชะอำ และเจ้าหน้าที่อสม ร่วมให้การต้อนรับนายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขและคณะ ในการลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมชมในครั้งนี้ นายแพทย์ชลน่านกล่าวว่า เรื่องการใช้สิทธิ์ข้ามเขตที่เป็นคำถามมาก โรงพยาบาลชะอำแสดงตัวเลขว่าเพิ่มขึ้น สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าปกติ ซึ่งที่เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือ คนต่างจังหวัดที่เข้ามาทำงานที่นี่ แต่เป็นการเพิ่มด้วยความจำเป็น เพราะแม้อยู่ต่างถิ่นแต่ก็มีการทำงานในบริเวณพื้นที่นี้ ตรงนี้เรารับได้ เพราะเป็นเจตจำนงของเราอยู่แล้ว สิทธิ์อื่นก็เริ่มมาใช้บริการโรงพยาบาลชะอำ เป็นเครือข่ายของประกันสังคมเลยไม่มีปัญหา สามารถผสมผสานการบริการได้ ใช้บัตรประชาชนยืนยันก็ใช้สิทธิประกันสังคม โรงพยาบาลก็เบิกจ่ายได้ ภาพเหล่านี้จะขยายให้กว้างขึ้น ทุกสิทธิ์เข้าถึงการบริการสะดวกแบบนี้ได้ แต่ต้องมีการพูดคุยกันแต่ละสิทธิ์ โรงพยาบาลชะอำเป็นตัวอย่างที่ดีในเรื่องของประชากรแฝง ซึ่งชะอำมีประชากรประมาณ หกหมื่น คน มีประชากรแฝงรวมประมาณแสนคน มีคนต่างถิ่นต่างจังหวัดมาใช้บริการด้วยบัตรประชาชนใบเดียวเช่นกัน ไม่ว่าอยู่จังหวัดไหนประชากรแฝงที่นี่ที่มาทำงานทั้งบัตรทองประกันสังคมหรือสิทธิ์อื่น ใกล้ที่นี่สะดวกก็มาที่นี่เลย เป็นการบอกเชิงการเข้าถึงที่เป็นธรรมทั่วถึง จากบัตรประชาชนใบเดียวรักษาทุกที่ ในอนาคตสามารถขยายไปยังสิทธิ์อื่นๆอย่างประกันสังคม เรากำลังพูดคุยกันอยู่เพราะเรามุ่งหวังว่า ทุกสิทธิ์ควรได้รับความสะดวกเหมือนกัน จะคล้ายๆกับโครงการ ยู ซี อี พี เอาแนวคิดนี้มาคุยกันว่าน่าจะเป็นไปได้ สำนักงานประกันสังคมก็อาจต้องไปแก้กฎระเบียบให้สถานพยาบาลในเครือข่ายของประกันสังคม ใช้ที่ไหนในเครือข่ายได้เช่นกัน เหมือนการใช้บัตรประชาชนใบเดียวของบัตรทอง ซึ่งขณะนี้กำลังหารือกันอยู่ นอกจากผู้มารับบริการที่แสดงตัวตน Health ไอ ดี แล้ว ผู้ให้บริการก็ต้องยืนยันตัวตนหรือ Provider ไอ ดี เป็นระบบตรวจสอบซึ่งกันและกัน เพราะมีสิทธิ์เข้าดูประวัติรักษาพยาบาลได้โรงพยาบาลชะอำทำได้เกือบครอบคลุมแล้ว อย่างแพทย์ได้เกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ทั้งนี้เราให้ความสำคัญเรื่องความปลอดภัยของข้อมูลทั้งส่วนบุคคลหรือระบบ ชั้นความลับการเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคล เราวางระบบไว้โดยทำตามกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล พี ดี พี เอ คือการวางระบบเปิดปิด เช่นผู้มารับบริการประสงค์ไม่เปิดเผยข้อมูลก็ปิดในแอปพลิเคชันที่ตัวเองมีอยู่ในหมอพร้อม หรือใช้ Personal Health Record ที่มีอยู่ก็ไม่มีคนเข้าถึงได้เว้นแต่อนุญาตเช่นมาเจอหมออนุญาตโดยเสียบบัตรประชาชนเปิดให้หมอก็ดูได้ ผู้ให้บริการก็เช่นกันสามารถป้องกันข้อมูลตัวเองได้
ว่าการกระทรวง
ในเชิงระบบเราวางมาตรการเฝ้าระวังป้องกันการโจมตีทางไซเบอร์
นี้ก็ ทวี
และมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาทำงานร่วมกัน
คณะผู้บริหารของกระทรวง เป็นโครงการที่เราต้องการให้พี่น้องสื่อมวลชนได้มาเห็นภาพจริง นะครับ ก็เลย ทำโครงการพาน้องพาพี่น้องประชาชนมาเห็นภาพจริงของการให้บริการด้วยบัตรประชาชนใบเดียวรักษาทุกที่ ซึ่ง เราได้ประกาศเริ่มโครงการหรือคิกออฟไปตั้งแต่วันที่เจ็ดมกราคมที่ผ่านมานะครับ เพื่อมาติดตามดู เรื่องของการให้บริการว่าการให้บริการเป็นอย่างไรนะครับ มีปัญหาอุปสรรคอะไร ก็เป็นภาพที่เราพามาดูที่โรงพยาบาลชะอำนะครับ โรงพยาบาลชะอำก็เป็นหนึ่งในโรงพยาบาลของเพชรบุรีที่เข้าสู่โครงการ ที่เพชรบุรีเนี่ยเป็นจังหวัดนำร่องนะครับ เครือข่ายบริการสาธารณสุขทุกแห่งเข้าอยู่ระบบทั้งหมดนะครับ นอกจากนั้นก็จะมีภาคเอกชน คลินิกเอกชน ร้านยา ร้านแลบนะครับ โรงพยาบาลเอกชน เข้าร่วมโครงการด้วย ภาพจริงที่เรามาเห็นวันนี้เนี่ยก็ เท่ากับเท่าที่พี่น้อง สื่อมวลชนได้ได้เห็นและก็ได้ซักถามสอบถาม ก็ขอบคุณ พี่น้องสื่อมวลชนนะครับ เราอยากให้เห็นภาพจริงจริงๆว่า ระบบนี้จะเกิดประโยชน์อย่างไรในการดูแลสุขภาพ ผมสรุปคร่าวๆนะครับ ประโยชน์ใหญ่ที่สุดก็คือ สร้าง ความสะดวกสบาย สร้างการเข้าถึงการบริการ ของผู้มารับบริการนะครับ ผมไม่ใช่เรียกผู้ป่วยนะครับ เพราะว่าผู้มารับบริการเนี่ย ให้มีความง่ายสะดวกสบายนะครับ มีคุณภาพมีมาตรฐาน เหมือนกับนโยบายที่ท่านนายกเศรษฐาทวีสินได้ได้แถลงต่อรัฐสภา
ตลาดนัดแก้หนี้จังหวัดประจวบคีรีขันธ์แก้ปัญหาหนี้นอกระบบสำเร็จแล้ว ยี่สิบ รายค่ะ วันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ห้องประชุมเกาะหลักชั้น ห้า ศาลากลางจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นายกิติพงศ์สุขภาคกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมตลาดนัดแก้หนี้ของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ตามนโยบายของรัฐบาล และข้อสั่งการของนายกรัฐมนตรี โดยมีนายปรีดาสุขใจ ปลัดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรมทั้งนี้ตามที่รัฐบาลและกระทรวงมหาดไทยได้กำหนดให้การแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบเป็นวาระแห่งชาติ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ได้มีการบูรณาการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จัดตั้งเป็นศูนย์อำนวยการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบ ทั้งในระดับจังหวัดและระดับอำเภอ ซึ่งได้ดำเนินการรับลงทะเบียนลูกหนี้นอกระบบมาตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จนถึงปัจจุบัน มีผู้มาลงทะเบียนทั้งสิ้น หนึ่งพันแปดสิบหก ราย มูลค่าหนี้รวม ห้าสิบเก้าล้านเจ็ดแสนสองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยสี่สิบสี่ บาท คิดเป็นร้อยละ หนึ่งจุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ ของผู้มาลงทะเบียน นายกิติพงศ์สุขภาคคุณรองผู้ว่าราชการจังหวัด รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ประธานในพิธีเปิดเผยว่า วันนี้เป็นวันคิกออฟ เริ่มต้นของการจัดกิจกรรมตลาดนัดแก้หนี้พร้อมกันทั่วประเทศ โดยต่อไปทุกๆสัปดาห์ที่สองของแต่ละเดือน จะมีการจัดตลาดนัดแก้หนี้พร้อมกันทุกจังหวัดทุกอำเภอทั่วประเทศ เพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนเกี่ยวกับปัญหาหนี้นอกระบบ รวมไปถึงหนี้ในระบบที่ประชาชนอยากให้ภาครัฐเข้าไปดำเนินการช่วยเหลือ โดยจะมีสถาบันการเงินสองแห่งเข้ามาให้ความช่วยเหลือเกี่ยวกับแหล่งเงินทุน คือธนาคารธกสและธนาคารออมสิน ซึ่งธนาคารธกสจะดูแลลูกหนี้ที่เป็นเกษตรกร ส่วนธนาคารออมสินจะดูแลในส่วนของลูกหนี้ที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าและบุคคลทั่วไป ซึ่งที่ผ่านมาจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ได้รับลงทะเบียนลูกหนี้ที่มีความประสงค์จะให้ภาครัฐช่วยเหลือ ทั้งที่เข้ามาแจ้งลงทะเบียนที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดอำเภอ และผ่านระบบไทยดีจำนวน หนึ่งพันแปดสิบหก ราย มูลค่ารวม ห้าสิบเก้าล้านเจ็ดแสนสองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยสี่สิบสี่ บาท และที่สามารถไกล่เกลี่ยประนีประนอมยอมความแก้ปัญหาหนี้ไปแล้ว ยี่สิบ ราย โดยกิจกรรมในวันนี้ส่วนใหญ่เป็นการไกล่เกลี่ยประนีประนอมให้กับลูกหนี้ คลินิกให้คำแนะนำปรึกษาทางด้านกฎหมาย และระเบียบการต่างๆจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง รวมไปถึงการส่งเสริมการสร้างงานสร้างอาชีพให้กับผู้ที่สนใจอยากมีรายได้เสริมยามว่าง ที่สามารถนำกลับไปทำที่บ้านได้ ซึ่งคาดว่าจะช่วยให้พี่น้องประชาชนสามารถแก้ปัญหาหนี้สินได้ และสามารถลืมตาอ้าปากในการประกอบอาชีพได้อย่างมั่นคงต่อไป
นะครับที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เองนะครับก็ได้มีการลงทะเบียนเรื่องของหนี้นอกระบบเนี่ยมาโดยตลอดตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาคมเป็นต้นมานะครับขณะนี้มียอดลูกหนี้นะครับที่มาลงทะเบียนกับพวกเราเนี่ยทั้งทางระบบของไทยดีแล้วก็ เข้ามานะครับแจ้งกับศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดแล้วก็อำเภอจำนวนลูกหนี้ทั้งหมดประมาณ หนึ่งพันแปดสิบหก รายเป็นยอดหนี้ทั้งสิ้นประมาณ ห้าสิบเก้า ล้านบาทนะครับซึ่งขณะนี้ การไกล่เกลี่ยนะครับที่ได้ดำเนินการที่ผ่านมาเนี่ยตอนนี้สามารถที่จะไกล่เกลี่ยประนีประนอมยอมความกันได้ประมาณ ยี่สิบ รายนะครับก็คิดเป็นประมาณสักเกือบ สองเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับแล้วก็ในวันนี้ก็ได้มีลูกหนี้และเจ้าหนี้มาพบปะกันนะครับประมาณเกือบ ยี่สิบ รายด้วยกันนะครับก็สำหรับการจัดกิจกรรม ที่จังหวัดในครั้งนี้ตลาดนัดแก้หนี้ก็จะมีกิจกรรมต่างๆเช่นการประนีประนอมยอมความระหว่างลูกหนี้กับเจ้าหนี้ นะครับการ เป็นคลินิกทางกฎหมายนะครับของสำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิ์นะครับแล้วก็ทางยุติธรรมจังหวัดนะครับหน่วยงานต่างๆก็ได้ลงมานะครับขณะเดียวกันเรามีการ ในเรื่องของเงินทุนนะครับเงินทุนเองเราก็ได้มีธนาคารอยู่สองธนาคารที่ได้ มีระเบียบและมีการช่วยเหลือในเรื่องของการแก้ไขหนี้นอกระบบนั่นก็คือเรื่องของธนาคารออมสินแล้วก็ธนาคารธกสนะครับก็จะแบ่งลูกค้ากันไปนะครับลูกหนี้ท่านใดเป็น เกษตรกรก็จะไปกู้หนี้กู้กู้เงินทุนมาลง ทำงานเนี่ยกับธนาคารธกสสำหรับลูกค้าอื่นก็ไปได้ที่ธนาคารออมสินนะครับนอกจากนี้เรามีการส่งเสริมอาชีพนะครับก็จะมีการกระทรวงแรงงานและกระทรวงมหาดไทยโดยกรมการพัฒนาชุมชนนะครับเข้ามาให้คำแนะนำนะครับกับพวกเราว่าขณะนี้เรามีตลาดนัดว่างงานอยู่กี่ตำแหน่งนะครับต้องการในตำแหน่งอะไรบ้างถ้าท่านอยากจะทำเราก็จะให้ทางจัดหางานจังหวัดเป็นคนส่ง นะครับเข้าไปทำหรืออยากจะพัฒนาฝีมือแรงงานลงไปเพื่อเปิดร้าน ใน ชุมชนในหมู่บ้านของเราเองแล้วก็มีสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานมีกรมการพัฒนาชุมชนนะครับเข้ามาพัฒนานะครับให้กับพวกเขาทั้งหมดนะครับก็คิดว่าท้ายที่สุดนี้ก็สามารถที่จะ แก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะลูกหนี้ได้เพื่อที่จะสามารถลืมตาอ้าปากแล้วก็มีความเป็นธรรมมีความเชื่อถือได้ให้ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินเรามีหน่วยงาน ทั้งในส่วนภูมิภาคก็คือทั้งอำเภอแล้วก็ทางสถานีตำรวจภูธรในแต่ละอำเภอเข้ามาให้ความร่วมมือในเรื่องนี้นะครับก็คิดว่าสามารถที่จะแก้ไขปัญหานี้นอกระบบได้แล้วก็สามารถให้พี่น้องประชาชนลืมตาอ้าปากสามารถประกอบอาชีพได้อย่างมั่นคงต่อไปครับ
โรงพยาบาลกรุงเทพหัวหินเปิดคลินิกใหม่สาขาปากน้ำปานค่ะ วันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แพทย์หญิงเมธินีไหมแพง ประธานคณะผู้บริหารกลุ่มหนึ่งและผู้อำนวยการโรงพยาบาลกรุงเทพ เป็นประธานในพิธีเปิดคลินิกกรุงเทพหัวหินสาขาปากน้ำปาน อำเภอปรานบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ พร้อมด้วยนายแพทย์วีรศักดิ์พงษ์พัฒนพันธ์ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลกรุงเทพหัวหิน นายพีรศักดิ์จิวัฒนโรดม นายกเทศมนตรีตำบลปากน้ำปาน นายอติชาติชัยศรีรองนายกเทศมนตรีเมืองหัวหิน พลตรีนิรินทร์ปุณโณทก ผู้บัญชาการศูนย์การกำลังสำรองค่ายธนรัตน์ ตลอดจนตัวแทนจากหน่วยงานภาครัฐ เอกชน ชาวบ้านปากน้ำปานและผู้สื่อข่าวเข้าร่วม นายแพทย์วีรศักดิ์พงษ์พัฒนาพันธ์กล่าวว่า ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ โรงพยาบาลกรุงเทพหัวหินมีความตั้งใจที่จะขยายกิจการให้บริการด้านสุขภาพ แก่ประชาชนชาวปากน้ำปาน ตลอดจนนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ที่อาศัยในพื้นที่และใกล้เคียง โดยคลินิกกรุงเทพหัวหินสาขาปากน้ำปาน ให้บริการตรวจรักษาโรคทั่วไป ตรวจสุขภาพประจำปี ตรวจสุขภาพก่อนเข้าทำงาน ตรวจเอ็กซเรย์ ตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจ บริการฉีดวัคซีน ทำแผลล้างแผล และออกใบรับรองแพทย์ ที่คลินิกสาขาปากน้ำปานได้เปิดบริการทุกวัน มีแพทย์และพยาบาลอยู่ประจำที่คลินิกแห่งนี้ และหากผู้ป่วยมีอาการที่เกินศักยภาพการรักษาของคลินิก ก็สามารถส่งต่อไปยังโรงพยาบาลกรุงเทพหัวหินได้อย่างทันท่วงที คลินิกกรุงเทพหัวหินสาขาปากน้ำปาน มีความพร้อมในการให้บริการรักษาผู้ป่วยเบื้องต้นได้อย่างดีและมีประสิทธิภาพ ซึ่งสามารถเข้าไปติดตามข่าวสารได้ที่เพจ Facebook แบงคอกหัวหินคลินิกปากน้ำปาน น้องปลายฟ้าคว้ามิสแกรนด์สามร้อยยอดค่ะ ช่วงค่ำวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ลานริมทะเลหน้าร้านอิ่มอกอิ่มใจซีฟู้ดแอนด์คาเฟ่ อำเภอสามร้อยยอด จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ บรรดาสาวงามที่ผ่านการคัดเลือกรอบ สิบเอ็ด คนสุดท้าย ได้ขึ้นเวทีเพื่อชิงตำแหน่งมิสแกรนด์สามร้อยยอด สองพันยี่สิบสี่ มีนายดำรงมากระจันพัฒนาการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์กล่าวเปิดงาน นายภาติยานิ่มน้อยผู้ถือลิขสิทธิ์มิสแกรนด์ประจวบคีรีขันธ์ สองพันยี่สิบสี่ ดอกเตอร์สิริกรหน่อทิม ผู้อำนวยการกองประกวดมิสแกรนด์สามร้อยยอด สองพันยี่สิบสี่ กรรมการผู้จัดการอิ่มอกอิ่มใจซีฟู้ดแอนด์คาเฟ่ พร้อมด้วยแขกผู้มีเกียรติจำนวนมากร่วมเป็นสักขีพยานการตัดสิน โดยมีทีมมิสแกรนด์ไทยแลนด์น้องอุ้มนางสาวทวีพรพริ้งจำรัดมิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสี่ และรองอันดับ ห้า มิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล สองพันยี่สิบสาม น้องมีมีนางสาวกันสุดาชนาคีรี มิสแกรนด์เมียนมา สองพันยี่สิบสอง น้องมีนานางสาวรินาฉัตรอมรชัย รองชนะเลิศอันดับ ห้า มิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสาม ร่วมให้กำลังใจสาวงามที่เข้าประกวดท่ามกลางเสียงกองเชียร์ของสาวงามแต่ละคน หลังจากใช้เวลานานร่วม สาม ชั่วโมงในการโชว์ตัวพร้อมตอบคำถามแสดงวิสัยทัศน์และไหวพริบจากสาวงามรอบ หก คนสุดท้ายในชุดราตรี ผลการตัดสินเป็นเอกฉันท์จากคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิจำนวน สิบสี่ ท่าน ตำแหน่งชนะเลิศมิสแกรนด์สามร้อยยอด สองพันยี่สิบสี่ ได้แก่ น้องปลายฟ้า นางสาวปลายฟ้าทองดอนพุ่มอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ได้ครองมงกุฎเพชรสายสะพายพร้อมเงินรางวัล ห้าหมื่น บาท รองอันดับหนึ่ง น้องตะวัน นางสาวภัทรานิษฐ์เพ็งคำ อายุ ยี่สิบสาม ปี ได้สายสะพายและเงินรางวัล หนึ่งหมื่น บาท รองอันดับสอง ได้แก่น้องโฟโฟ นางสาวมนัสวีแตงพับ อายุ สิบเจ็ด ปี พร้อมควบตำแหน่งขวัญใจสื่อมวลชน ได้สายสะพายและเงินรางวัลรวม เจ็ดพัน บาท รองอันดับสาม มีสามรางวัลได้แก่น้องน้ำพันธ์ นางสาวกัญญาณัฐเบิกขุนทศ อายุ ยี่สิบสี่ ปี น้องโซเฟีย นางสาวมัชชิมาเรืองโรจน์ อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี น้องนีโมนางสาวนันทิยาธรยุงกลางอายุ
หมายเลขแปดโฟโฟมนัสวีแต่งลำครับ
สิบเก้าปีได้เงินรางวัลสามพัน บาท นายดำรงมากระจันกล่าวว่าต้องขอแสดงความยินดีกับสาวงามที่ได้รับตำแหน่งมิสแกรนด์สามร้อยยอด
โอกาสนี้ขอเรียนเชิญผู้มอบรางวัลด้านบนเวทีด้วยครับ และตอนนี้กับสาวงามของเรานะครับน้องโฟโฟมนัสวี
สองพันยี่สิบสี่ในครั้งนี้ เพื่อเป็นตัวแทนของชาวสามร้อยยอดไปประกวดมิสแกรนด์ประจวบคีรีขันธ์ในรอบสุดท้าย เป็นโอกาสสำคัญที่จะเป็นการสร้างสื่อสารเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ ความเป็นสามร้อยยอดให้เป็นที่รู้จักของประชาชนและนักท่องเที่ยวได้เป็นอย่างดี
โอกาสนี้ขอเรียนเชิญครับน้องบีบีกังสุมาชนาสิริครับ ให้เกียรติมิสแกรนด์สามร้อยยอดสองพันยี่สิบสี่ยินดีกับ
สำหรับการประกวดมิสแกรนด์ประจวบคีรีขันธ์สองพันยี่สิบสี่ ในรอบ final จะมีขึ้นที่ศูนย์การค้าบลูพอร์ตหัวหิน ในวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
น้องปลายฟ้าปลายฟ้าทอง
เริ่มเวลา สิบแปด นาฬิกาเป็นต้นไป ซึ่งผู้ชนะเลิศปีนี้จะได้รับมงกุฎเพชรมูลค่า สองแสน บาท ถ้วย trophy สายสะพายพร้อมเงินรางวัลและ gift voucher รวมมูลค่าทั้งสิ้นกว่า หนึ่ง ล้านบาท และจะได้เป็นตัวแทนของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เข้าร่วมการประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์สองพันยี่สิบสี่
เรียนเชิญนะครับท่าน ดรจิตสุริพร
Unforgettable จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ภายใต้คอนเซปต์ Unforgettable ระหว่างวันที่สามมีนาคมถึงวันที่
เรียนเชิญนะครับขอเรียนเชิญคุณไพศาลวิทยากูลครับ
หกเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
สองพันยี่สิบสี่
พร้อมทำกิจกรรมต่างๆ ร่วมกันเป็นระยะเวลาหนึ่งเดือน
เราได้ผู้ที่ครอบครองมงกุฎของมิสแกรนด์สามร้อยยอดในปีสองพันยี่สิบสี่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ก่อนประชันความงามเพื่อเฟ้นหามิสแกรนด์ไทยแลนด์คนที่สิบสอง ในค่ำคืนวันที่ หก เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ยินดีกับน้องปลายฟ้าปลายฟ้าทองรำพุ่มครับปรบมือดังๆด้วยครับ
ณเอ็มจีไอ Hall ชั้นหกศูนย์การค้าโชว์ดีซี กรุงเทพมหานคร
ครับเรียนเชิญน้องมีนารินาชัดอมรชัย
อ่ะเชิญเลยครับ เชิญหมดเลยครับท่าน อ่าโอเค
และทั้งหมดนี้นะคะ คือสถานการณ์ข่าวประจำวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามการรายงานข่าวได้ใหม่ในทุกวัน ผ่านทางช่องสีเจียนตึงเคเบิลทีวี หรือทางโซเชียลต่างๆ ได้ที่เพจ Facebook Instagram YouTube และ TikTok ได้ที่ จี ที วี New Cable ที วี หรือติดต่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ได้ที่บริษัทเคเบิลหัวหินจำกัด โทร ศูนย์ หก สอง เก้า หก ห้า สอง สี่ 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 และสามารถรับฟังข่าวได้ที่สถานีวิทยุหัวหินซิตี้เรดิโอ คลื่นความถี่ แปดสิบแปดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ สำหรับวันนี้ดิฉันจุฑามาศเพชรอยู่ต้องขอลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ